ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว และนี่คือปีแห่ง เอ ไอ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่า เอ ไอ จะมีผลอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเจน NotebookSPEC อีกเช่นเคยนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ และวันนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับกับ Lenovo LOQ สิบห้า นะครับ สเปคนี้เครื่องนี้ที่ผมเคยรีวิวและทดสอบไปแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็ม ผมจะขึ้นตรงนี้ให้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไม่ได้มาแบบทดสอบหนักๆ ไม่ได้มารีวิวสเปคเครื่อง ไม่ได้มารีวิวดีไซน์นะครับ แต่จะมาป้ายยานะครับที่โน้ตบุ๊กในตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู เนี่ยมี เอ ไอ สำหรับการทำงานโดยเฉพาะเลย และบอกราคาก่อนนะครับ เครื่องนี้นะครับราคา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ สเปคนี้เครื่องนี้เคยรีวิวไปแล้วนั่นเองนะครับ สเปคตัวสเปคก่อนเลยนะครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ ซี พี ยู นะครับเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เอช เอส นะครับทำงานแบบ แปด core สิบหก thread นั่นเองนะครับ และการ์ดจอนะครับ มี on board นะครับ เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม ตัวนี้นี่คือของแรงแบบแรงระดับน้องๆแบบ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เลยนะ เอาจริงๆนะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับเขาให้มาเป็นแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ วี แรม แปด กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ ที จี บี เครื่องนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ ส่วนแรมติดเครื่องนะเป็นแบบ สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า บัส สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ และสามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับ จะเป็น สามสิบสอง หรือจะเป็น หกสิบสี่ ก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับ ส่วน เอส เอส ดี ติดเครื่องนะครับ ก็เป็น ห้าร้อยสอง กิกะไบต์ พี ซี ไอ อี Gen สี่ นั่นเองนะครับ ส่วนขนาดหน้าจอนะครับ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ และค่าขอบเขตสีนะครับ อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ เอ็น ที เอส ซี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้สเปคนี้นะครับ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเหมือนที่ผมจับไปตอนนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาคุยเรื่องของ เอ ไอ ดีกว่า เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคือมันเป็นยุคแห่ง เอ ไอ ใช่ไหมครับ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยช่วงที่โน้ตบุ๊กหลายๆแบรนด์หลายๆเจ้าเนี่ยกำลังจะเปิดตัวนะครับใน ซี อี เอส ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ก็จะเริ่มโปรโมทนะครับ เริ่มใช้คำว่าโน้ตบุ๊กจุดๆๆ with เอ ไอ อันนี้ไม่ใช่แค่โน้ตบุ๊กนะครับ ทั้งฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ไอ ที อื่นๆนะครับ มือถือก็มีนะครับ ที่จะใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงานของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในเจ้า ซี พี ยู Ryzen เจ็ด เจ็ดพัน Series ตัวนี้นะครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เอช เอส เนี่ย ในตัว ซี พี ยู Ryzen ตัวนี้นะครับ ถ้าเราผ่าครึ่งออก ผ่ากระดองออกดูข้างในนะครับ เราจะเห็น Node นะครับที่เป็น เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับ เอามาใช้ประมวลผลนะครับ ช่วยจัดการ workload ปรับแต่ง workload ในการทำงานของเรานะครับ ให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ จากการ workload สำคัญสำคัญนะครับ อะไรที่แบบสำคัญใช้พลังงานเยอะใช้พลังงานสูงเนี่ยตัว เอ ไอ เนี่ยก็จะคอยประมวลผลคำนวณ แล้วก็ส่งพลังงานจัดการพลังงานของตัวเครื่องเนี่ยให้กับงานเหล่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาจริงๆตัว เอ ไอ เนี่ยก็จะอยู่ตามโปรแกรมตามซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นแบบเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมี Windows สิบเอ็ด ที่จะเป็น Copilot นั่นเองครับ เป็น เอ ไอ ติดเครื่องนะครับ ช่วยในการปรับแต่งช่วยการทำงาน workload นะครับ อย่างเช่นแบบ Copilot แบบ Word Excel PowerPoint อะไรพวกนี้นะครับ หรือ เอ ไอ นะครับที่เราแบบคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น ChatGPT นะครับ OpenAI หรือว่า OpenVINO อะไรต่างๆนะครับ หรือว่าในอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยก็จะมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ ซี พี ยู Ryzen ตัวนี้ใส่ เอ ไอ เข้ามาให้เนี่ยทำให้เครื่องนี้เนี่ยสามารถใช้ เอ ไอ นะครับช่วยประมวลผลในการทำงานของเรา หรือแม้แต่การเล่นเกมเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แน่นอนพูดถึงการเล่นเกมนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ทดสอบไปแล้วนะครับ ทั้ง จี ที เอ V แบบจอเดิมนะครับ จอติดโน้ตบุ๊กเนี่ยเป็นจอ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ต่อจอแยกเป็นจอ โฟร์ เค ก็เล่นได้สบายๆนะครับ หรือจะเล่น Minecraft แบบ โฟร์ เค ก็ทำได้นะครับ รวมถึงงาน Workload งาน สาม ดี ต่างๆ ที่ต้องใช้ ซี พี ยู ประมวลผลหนักๆนะครับ อย่างแบบ SolidWorks AutoCAD นะครับ ก็ทำได้สบายๆนะครับ ยิ่งตัดต่อ Render สาย Content Creator ก็สบายๆนั่นเองนะครับ เพราะตอนนั้นผมก็ทดสอบไว้ให้แล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ใครที่แบบพี่ ไม่ต้องน้ำเยอะ ผมขอดูผลทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นผลทดสอบทั้งหมดนะ ทั้งเรื่องของการเล่นเกมและการทดสอบ render นะครับ ว่าจะยังทำได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ผมใบ้ให้เลยว่ายังคงมาตรฐานเดิมคือความแรงเอาไว้นั่นเองครับ มาลองเกมใหม่อย่าง อาร์ อี สี่ Remake นั่นเองนะครับ แน่นอนเกมนี้ผมก็ยังใช้ทดสอบอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เฟรมนะครับ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด ร้อยสามสิบ เฟรมโดยเฉลี่ยนั่นเองนะครับ นี่ขอขอเจิมก่อน ขอเจิมก่อนเดี๋ยวค่อยพูด อืม ฮัลโหล แต่อันนี้นะครับ เห็นเฟรมเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็น setting แบบไหนมาดูกัน มาดูกัน Full เอช ดี นะครับ ปิด V-Sync Cinematic Resolution เป็น โฟร์ เค นะครับ ปรับ High แบบ สี่ กิกนะครับ ใช้ วี แรม แบบเกือบจะครบ เกือบจะเต็มเลยนะครับ แล้วก็บาง option เนี่ย ที่แบบปรับ High ปรับ On ได้เนี่ยก็เปิดหมดเลยนั่นเองนะครับ ยังไม่ได้ใช้ Upscale ช่วยนั่นเองนะครับ แค่นี้ก็ได้แบบระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแล้ว แต่ถ้าสมมติเปิดอ่ะ เอา Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution แบบ สอง นะครับ ที่จะโฟกัสไปเรื่องของ Image Quality นั่นเองนะครับ ตั้งสัก Balance ละกัน นะครับ ไป <laughs> พลังแห่ง เอ ไอ พลังแห่ง ซี พี ยู Ryzen ที่มี เอ ไอ นะครับเป็นไง ร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบ บางฉาก ถ้าสมมติมองฟ้า ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห ลองบวกดีมา นี่ขนาดแบบ นี่มีมอนมีศัตรูนะครับ ก็ประมาณ ร้อยสามสิบเก้า ร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่าเพิ่มจากเดิมเมื่อกี้เนี่ยก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เฟรมเลยนะครับ นี่ขนาดใช้ อืม นี่ขนาดปรับสุดแล้วเนี่ย แล้วถ้าสมมติเราเปลี่ยน Upscale เป็นแบบ Fidelity เอฟ เอ็กซ์ แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของประสิทธิภาพนะครับ เรื่องของ frame rate นั่นเองนะครับ ปรับแบบ Performance ไปเลยนะครับ มาดูกันว่าเฟรมจะได้เยอะกว่านี้ไหม สองร้อยไหม ก็ประมาณ ร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยก็จะไม่ได้คมชัดเท่าเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็สามารถเปิดแบบ Fidelity เอฟ เอ็กซ์ แบบเน้นภาพสวยแบบ Quality ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติยังไม่สะใจใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สมมติไม่สะใจใช่ไหม แบบ Upscale ในเกมไม่พอเข้าซอฟต์แวร์ Adrenalin ครับ ปรับเลยครับ Performance Gaming แล้วกัน นี่เขามีตัวเลือกให้เลือกเลยครับ อย่าง อาร์ เอส อาร์ นะครับ Super Radeon Super Resolution นะครับ ก็มีนะครับ Anti Lag นู่นนี่นั่นนะครับ Radeon Boost Radeon Shield นะครับ สามารถเปิดเพื่อช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมได้นะครับ ซึ่งตัวเลือกการปรับแต่งพวกนี้นะครับใน เอ เอ็ม ดี Adrenalin นะครับ ผมเคยลองกับตัวการ์ดจอบอร์ดที่เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen แล้วนะครับ ปรากฏว่า frame rate เนี่ยประสิทธิภาพก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนนะครับ ตรงตัวตัวเนี้ย ตัวเครื่องหมายตกใจด้านบนนะครับ ไปดูกันได้นะครับ ใครใช้การ์ดจอบอร์ดอยู่ ถ้าเป็นของ Ryzen ไม่ต้องน้อยใจครับ ยังเล่นเกมได้นั่นเองนะครับ ไป แต่ว่าเอาแค่เนี้ย เอาแค่แบบ Fidelity เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย เอาไปเอาแบบ เนี่ย แบบ Performance ไปเลย Ultra Performance ไปเลยแบบสองนะ เน้นที่ภาพสวยนะครับ แล้วก็ลองปรับเอาสักแปด เอาตันมันมันตันแปดนะเนี่ยตันสิบหก เราลองเอาสุดทุกอย่าง ลองดู เอาให้มันเกิน <laughs> วี แรม มีแค่แปดกิก แต่ใช้ในเกมไปแล้ว สิบเอ็ดกิก ไม่รู้อะใช้หมดอะมีก็ใช้หมด ไป เปิด on ให้หมด อะไร on ได้ on หมดเลย ไป แน่นอนว่าบางฉากนะ สมมติมีการบวก มีเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับ หรือว่ามีมอนเยอะๆนะที่ที่มันต้องประมวลผลเยอะๆเนี่ย ก็แน่นอนว่าอาจจะเฟรมลดลงนั่นเองนะครับนะครับ ซึ่ง ซี พี ยู นะครับ ก็ใช้งานอยู่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ย หลายๆคนก็สังเกตว่า เออ พี่ครับ ทำไมเปิดให้ดูแค่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เปิดแบบอุณหภูมิ ไม่เปิดแบบ clock ว่าทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็แน่นอนว่าผมบอกก่อนเลย ว่ามันเป็นบั๊กของโปรแกรมนะครับตัว Afterburner นะครับที่มันไม่ได้ detect ตัวฮาร์ดแวร์ของตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยมันติดมันขัดข้องนั่นเองนะครับส่วนการ์ดจอก็ใช้งานไม่เต็มด้วยเนี่ย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเกม อาร์ อี สี่ Remake กับสเปคนี้เหลือๆครับ Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เอช เอส นะครับสบายๆนะครับยิ่งใช้งานคู่กับ Ryzen เอ ไอ นะครับที่เป็น Upscale ทั้งหลายแหล่ก็เหลือๆครับยิ่งเกม Triple A อื่นๆนะครับที่เกมสเปคหนักกว่านี้นะครับก็สบายๆครับสำหรับ LOQ สิบห้า ครับอย่ายุ่งไป
Yeah.
เป็นไงบ้างครับกับผลทดสอบการใช้งานการเล่นเกมของเจ้า LOQ สิบห้า นะครับก็เรียกได้ว่ายังคงประสิทธิภาพเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับยังคงแรงคุ้มเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า เอ ไอ นะครับที่เราแสดงให้ดูโชว์ให้ดูเนี่ยบางทีก็อยู่กับเราโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นพวกพวก upscale ต่างๆนะครับหรือว่าพวกงานต่างๆนะครับจริงๆเนี่ย เอ ไอ เนี่ยทำงานอยู่นะครับอยู่ข้างหลังอยู่เบื้องหลังเลยนะครับแต่จริงๆเราไม่เห็นด้วยตาเปล่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะครับ LOQ สิบห้า ราคา สี่หมื่นสี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับจองนั่นเองนะครับและอีกข้อสังเกตนะที่สำคัญเลยนะครับที่คลิปที่แล้วนะครับมี feedback กันมาเยอะนะครับก็คือเรื่องของค่าขอบเขตสีจอของเครื่องนี้นั่นเองนะครับที่ยังได้แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที เอส ซี นะครับหรือ เอส อาร์ จี บี เนี่ยก็อยู่ราวๆ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานที่เป็นสาย Content Creator ก็อาจจะลังเลนิดนึงอาจจะลังเลหนักหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเขาก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับเพื่อนๆก็สามารถแบบต่อจอแยกออกได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่านั่นก็เป็นข้อสังเกตหลักๆของเจ้านี่ละกันนะครับถ้าสมมติตัดเรื่องค่าขอบเขตสีจอเครื่องนี้แบบเครื่องนี้ได้ เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเครื่องนี้ perfect ทุกอย่างนั่นเองนะครับแล้วเพื่อนๆครับปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วคิดเห็นกันบ้างกับเทรนด์ เอ ไอ นะครับในอนาคตเทรนด์ เอ ไอ จะมาแรงกว่านี้หรือเปล่านะครับหรือว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในการทำงานในการใช้ชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยนะครับส่วนนี้นะผมก็ยังไงก็ขอฝากเจ้า Lenovo LOQ สิบห้า นะครับที่ใช้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เอช เอส ตัวนี้ไว้ด้วยนั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทาง เอ เอ็ม ดี Thailand นะครับที่เขาได้ส่งเครื่อง เอ เอ็ม ดี สุดแรงตัวนี้มาให้เราได้ลองเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับแน่นอนครับสโลแกนของ เอ เอ็ม ดี ก็คืออะไรซื้อวันนี้แรงวันหน้าแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกวันนี้แล้วนะทุกวันนี้คือซื้อวันนี้แล้วก็แรงวันนี้เลยนะครับในอนาคตก็แรงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับอย่าลืมเลื่อนลงไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขอวิเดียวนะครับกดไลค์นะครับคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าใครชอบคอนเทนต์นะครับสามารถกดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนั่นเองนะครับและวันนี้ผมเจน NotebookSPEC และเจ้า แอล คิว สิบห้า เทคโนโลยีสุดพิเศษจาก Ryzen ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ